สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับนะ ภาพอันหนึ่งที่ Winya พาเที่ยวมาพบเห็นนะครับนะ เป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องเฮ็ดนานะครับเฮ็ดนาปัง นาปังนี่ก็คือปัญหาเรื่องหอย หอยเชอรี่มันหลายแม่นบ่ครับพอเฮาหว่านข้าวไปแล้วข้าวเฮางอกปุ๊บนี่ข้าวเฮางอกมาต้นน้อยๆแม่ค้าข้อมือนี่ไหมครับ หอยเชอรี่มันลงเป็นร้อยเป็นพันนี่มันสิกินเบิดไหมฮะกินกินกินต้นข้าวเฮาแหมเบิดได้เลยครับ เบิดเป็นหน้าเป็นงานเลย มันกินไหมครับ แปลกได้หอยนี่นะครับ ส่วนมากแก้ปัญหากันโดยเอายา เอายาฆ่าหอยไหมครับ มาฆ่ามาโรยแล้วก็เฮ็ดให้ผลเสียเรื่องปลา ปลาเล็กปลาน้อยอยู่นำนานะครับ มันมันมันขึ้นมานำน้ำเนาะ มันก็เกิดปัญหาเรื่องปลาน้อยปลาใหญ่ยังตายเบิดนำกันหน้านี่ขาวอากลากเลยนะครับปลาไหลปลารดพวกนี้ตายเบิดนะครับบ่เหลือเลย สิ่งหนึ่งที่ที่ Winya มองเห็นนะครับ ตัวปราบหอยอย่างดีก็คือ นกปากห่านนะครับ นกปากห่าน ปากห่างตัวปากใหญ่นะครับนะ แต่ถ้าอื่นเขาเจ้าสิเอิ้นนกอิหยังบ่ฮู้นะครับ มันมาเร็วปีนี้นะครับ ปกตินี่ข้าวเฮายาวพู้นเด้ใหญ่พู้นมันจั่งมา มาเหยียบข้าวล้มบักลากเลยนะครับ มาปีนี้รู้สึกมันมาเร็ว เดี๋ยว Winya สิเอาภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ นกปากห่างว่าซั่นว่า แต่ทางอื่นสิเอิ้นจั่งใดบ่ฮู้นะครับนะ ตัวปราบหอยอย่างดีหอยเชอรี่มันกินเบิดพี่น้องเกลี้ยงตับเลยเด้ครับอ่ะสิพาไปเบิ่งพี่น้องพี่น้องเห็นบ่น้อนะครับพุ่นอยู่ไกลที่ซูมมาเบิ่งนะครับนะเดี๋ยวเฮาไปไกลหลายมันสิหนีนะนะครับเห็นบ่น้อพี่น้องเห็นบ่น้อเห็นบ่ครับ มันอยู่ในมันหน้าเห็นบ่นะครับเดี๋ยวซูมมาใกล้ๆเบิ่งกันภาพบ่สิบ่งามนะครับ ตัวปราบหอยอย่างดีนะครับคันแม่นโอ้โทษเด้อครับ เห็นบ่น้อพี่น้องเห็นบ่นะครับนั่นแหละมันกำลังกินหอยกินหยังอยู่นั่นนะครับนะอาจสิบ่เห็นเบิดนะครับ มันซูมมาใกล้บ่เห็นเดี๋ยวซูมไปกลับขึ้นไปก็เห็นบ่พี่น้องสิแนมเห็นบ่น้อนะครับ นี่ล่ะตัวที่มันกำจัดหอยเฮาอย่างดีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ พี่น้องมันมาเร็วปีนี้ผิดปกติวันมันมาเร็วเกินเกินคาดเนาะนะครับรู้สึกว่ามาเร็วเกินคาดนกนกเหล่านี้นะครับก็สิหรือว่าชาวนานี่ต้องการที่สุดคือนกซุ่มนี่แหละนะครับ นกซุ่มนี่แหละที่มากินหอยเฮาปราบหอยเฮานี่นะครับ เดี๋ยวขออภัยจักหน่อยมันก็สินี่นะครับ อาจสิเห็นแน่บ่เห็นแน่นะพี่น้องนะก็ อ่า บอกกันง่ายๆนะครับ ว่ามัน มันมาปราบหอยเฮา เฮาบ่ต้องใช้สารแมลงหรือ อ่า สารฆ่าเนาะ ฆ่าหอย สารฆ่าหอยมันสิเกิดปัญหากับเรื่อง อ่า อะไรอ่ะ นะครับ เรื่อง เรื่องปลาเนาะ ปูปลามันตายนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ ก็นั่นแหละครับ เห็นบ่พี่น้อง มัน มันกิน มันกิน เดี๋ยวสิผมจะภาพให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวหาดนตรีกล่อมม่วนๆกันนะพี่น้องเนาะ หาดนตรี ดนตรีให้พี่น้องฟังม่วนๆนำนะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มันสิกินหอยเห็นบ่ มันสิไปเป็นนาๆเห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ มันสิไปเป็นทีม เป็นทีมแล้วสิย่างเป็นนาๆนะครับ เอาปากจิกจิกจิกลงขี้ตมเห็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นบ่น้อเนาะครับ เบิ่งเห็นบ่ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ซูมเบิ่งใกล้ๆ เอ้า มันได้สุดส่ำนี้แหละพี่น้องเห็นบ่ สังเกตเด้อครับ สังเกตว่ามัน มัน มัน มันกิน กินแบบใด เห็นบ่ มันสิเอาปากจิกจิกใส่ไปนำขี้ตมนะ สิเจอหอย เพราะหอยมันสิอยู่ในขี้ดินแม่นบ่ครับ ใน ในขี้ดินที่ขี้ไถ ก้อนขี้ไถที่เขาเจ้าไถไว้ พอน้ำมันถืกมันก็สิพุยน้ำไอ้ก้อนขี้ไถเฮามัน มัน มันเปื่อยเนาะ หอยก็สิอยู่ในหั้นล่ะนะครับ อาจสิไต่หรือหลบอยู่แถวนั้นมันก็สิปากไปใส่ๆเอาเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหลายร้อยโตนะพี่น้องเบิ่งสังเกตนะเห็นบ่ เนี่ย ขอโทษนะครับ ขยับกล้องนะครับเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งคักๆเนาะ ภาพแบบนี้ก็เห็นอยู่หลายอยู่ดอก ทางภาคกลางก็เห็นอยู่นะครับ ภาค ภาค ภาคอีสานเฮาก็มีแน่เป็นบางจุด แต่บางจุดก็สิบ่ค่อยเห็นนะครับ นี่นี่นี่นะครับ แถวบ้าน Winya ตัวนี้มันมา อากาศมันเย็นมันหนาวนะครับ อากาศรู้สึกมันหนาว พออากาศหนาวปุ๊บนี่มันก็สิเริ่มมาเร็ว มากินหอยปราบหอยนะครับ มาปราบหอยอาปีเขาจะว่าหอย หอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่มันมากิน อ่า นั่นเนาะ มากินใน โทษด้วยครับเด้อ กล้อง กล้อง เอ่อ เดี๋ยวปรับกล้องหากันนะครับเนาะ พี่น้องก็สิเห็นนะครับ คันผู้เฮ็ดงานบ่ได้มาชมบรรยากาศแบบนี้ก็สิบ่เห็นภาพแบบนี้นะครับนะ Winya ก็บ่กล้าที่เข้าไปใกล้นะครับ อย่ามันบินหนีหรือไปรบกวนในการหากินเขาเนาะ เขาสิระแวง คันเขาสิกินหอยนี่มี มีคนย่างไปเนี่ยเขาสิ สิบ่กิน สิบ่หานะครับ สิบ่หากิน เขาสิเงือกหน้าเพ้อเบิ่งคนนะครับ เบิ่งคน นะครับ แล้วเขาสิบ่กินเลยนะครับ มันสิเกิดระแวง เฮาสิอยู่ไกลๆเขาเบิ่งสิแหละครับ มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติวัฏจักรของของชีวิตของเขาเนาะ เขาก็ต้องหากินนะครับพี่น้อง เขาก็สิหากินนะ ผมว่านะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง มัน มันเป็นชีวิตของเขา เขาก็ต้องทำมาหากินของเขาเนาะนะครับ พี่น้อง อืม เอ่อ เขาก็หากินของเขาแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อืม เห็นบ่ครับ น่ะ เห็นบ่ เอ้า นกน้อยๆก็มีนะครับ นก นก เขาเอิ้นนกนางแอ่นเนาะ บ้านเฮาเอิ้น เอิ้น เอิ้นนกแซว นกอีแซว บ้านเฮาเอิ้นนกอีแซว เห็นบ่ บ้านนี้พี่น้องประทับใจมันตรงใด เวลามันกินหอยอิ่มแล้วนะครับ มันกินหอยกินหยังอิ่มแล้วเนี่ย มันสิขึ้นไปนั่งเทิงกันแท้ เป็นแถวนะครับ คันเฮาสิ คัน Winya พาเที่ยวสิรอให้ถึงมันอิ่มแล้วมันนั่งเป็นแถวเข้าไปยืดเส้นยืดสายเพิ่นอาจสิ คือคนเฮาบางคนกินข้าวแล้วก็ขี้คร้านสินะ นะครับ อันนี้คือกัน มันกินอิ่มแล้วก็จะไปยืดเส้นยืดสายเพิ่นเทิงกันแท้เป็นแถวนะครับ มันก็แปลกนะครับ นกซุมนี่ มันกินแล้วนี่ มันกินหอยเป็นโตนี่ สามารถย่อยสลายได้นะครับ นำไร่นำนาเฮานี่ เนี่ยขาวๆขาวๆมันแม่นบ่ได้มันจะขี้มันนะครับ ขี้ของนกเนาะ เอาซูมเบิ่ง อ่า ข- ขย่อลงไปไกลๆ อ่า ความเก็บความประทับใจพู้นเห็นบ่ครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า Winya ไปซูมมาตั้งแต่พู้นประมาณ สามร้อยเมตรพู้นเด้ครับ สองร้อย สามร้อยเมตรพู้นเด้ซูมมันมา เพราะว่าเฮาบ่อยากไปใกล้ คันไปใกล้เพิ่นสิตื่นนะครับ เพิ่นสิตื่น เพิ่นสิตกใจ เพิ่นสิหนี หนีไปเลยบาดนี้ แล้วก็สิเข็ดบ่ค่อยมานะครับ สิบ่ค่อยมา แต่ความรู้สึกของ ของชาวไร่ชาวนาเฮาก็อยากนะครับ ก็อยากให้ จั่งใด ความหมายก็อยากให้มันมา มากินหอยให้เบิดนะครับ เฮาบ่สิบ่ลำบากเอายามาโรยหอยนะครับ ปัญหาที่ชาวนาเจอก็คือ เรื่องไอ้หอยเชอรี่กินข้าวนะครับ เนี่ย หอยเชอรี่กินข้าว จั่ง Winya บอกว่ามันกินเบิดอีหลี กินเบิดกินเสี้ยงอีหลี ข้าวเฮาแตกประมาณจักข้อมือสองข้อมือนี่ พอมีน้ำมาปุ๊บนี่มันกิน โอ้ย นะครับ กินเป็นหนาไปเลยนะครับ จนได้ ได้มาสามไม้เบิดพุ่นละข้าว คันผู้ใดเบิ่งบ่ทันนะครับ ชาวบ้านกับชาวนาเฮาก็เลยแก้ปัญหาโดยเอายาไปซื้อยาฆ่าหอยโดยตรงมานะครับ พอมาแล้วมันก็โรยนำข้างคันแท่ โรยตรงที่น้ำไหลสินะครับเนาะ มันก็เกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาตรงใดที่มีน้ำไหลไปยามันไหลไปน้ำนี่ เกิดปัญหาเรื่องปลานะครับ ปลาที่อยู่นำนาเฮานี่เห็นบ่ปลาอยู่นำนาเฮานี่นำน้ำตายนะครับ ปลาไหลน้อยๆเห็นไหมกำลังส่ำนิ้วก้อยนิ้วมือนี่โอ้ปีนั้น Winya พาเที่ยวในไปย่างลงไปนำเบิ่งอะนะครับ ตายเป็นเบื่อเลยครับปลาน้อยปลาใหญ่ตายเบิดเห็นไหมครับผล ผลกระทบที่เกิดขึ้น นะครับกับปลา ปลานำไร่นำนาเฮาก็เลยสิสูญพันธุ์ไปนะครับก็เลยสิบ่ค่อยมีกินคือเก่า สมัยก่อนนี่ ขาดไร่ขาดนานี่ว้าย ปลาขี้ขลาดเขาเอิ้นปลาขี้ขลาดเนาะ ปลาขี้ขลาด โอ้ย ปลาค่อน้อยค่อใหญ่ดุกน้อยดุกใหญ่ปลาเข็งปูปลาหยังนาน้ำเฮาได้เบิด เคยสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับไป อ่า ย่างนำอีพ่อเนาะเพิ่นคาดนาเอาเอาควายเอาควายคาดเนาะ แล้วก็คาดไม้ ย่างนำไหมครับ ย่างนำไปนำไปเนาะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าม่วนสมัยนั้นเนาะบ่ย้านเหยียบหอยเหยียบหยังโลดได้หอยปุกจูบหอยหยังก็หลายแต่กี้ สมัยแต่กี้อุดมสมบูรณ์นะครับปูปลานาน้ำ บ่มียาเนาะแต่กี้เนาะเฮ็ดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ก็แบบ เฮ็ดแบบ ปลอดสารมันเถอะ ปุ๋ยเคมีแทบบ่ได้ใส่นะสมัยเมื่อก่อนนะข้าวก็ได้กินงามพร้อมข้าวอ่อนหอมนี่สมัยแต่กี้ ปัจจุบันนี่โอ้นะครับนะ ก็บ่ว่ากันละพี่น้องมันมันตามยุคตามสมัยเนาะ นะครับพี่น้องเฮาก็ เฮ็ดตามยุคตามสมัยไป คือสมัยก่อนนี่ เฮาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่พ่อแม่ เพิ่นไปไร่ไปนานี่เฮานี่ ก็อ้ายก็ชายกับน้องนุ่งนี่ลงไปซอยเด้ ไปซอยพ่อซอยแม่นะครับเนาะ ลงไปซอยพ่อซอยแม่อยู่กันนาพุ่นแหละ นะครับดำนาก็ซอยเพิ่นดำดำเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ล้มสะซ่ายายังหลุดถอนก็มีแม่นบ่ สมัยคุมื้อนี่ผู้เฒ่าเฮ็ดงานเฮ็ดนาเบิดแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบโอ้จนเฮ็ดบ่ไหวพุ่นล่ะ นะครับก้อมอ้อยอ้อมอ้อยอยู่ นะครับผู้เฒ่าก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ลูกหลานก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดเอาสิเฮ็ดจั่งใด จ้างเขาก็บ่มีเงินทุนนะครับ ผู้เฒ่าสิหาเงินมาไสก็มีแต่เงินผู้เฒ่า หกร้อยเจ็ดร้อย ค่าขนมหลานก็เบิดแล้วจั่งซี้นะลูกหลานก็ขออยู่เบิดมื้อจั่งซี้ นะครับมันก็ตามยุคตามสมัยเนาะ โอ้ยแล้วแล้วก็เลยตนนะผู้เฒ่าผู้โทก็ได้นะครับนะ จั่งใดก็ฝากถึงลูกถึงหลาน หมู่ถึงพวกคู่ขุสุคน หมู่พวกเขามีลูกมีหลาน นะครับบางคนก็ลูกเต้าดีดี หาเงินหาทองก็ได้หลายมาปลูกเรือนปลูกซานให้พ่อแม่เห็นหลายคนอยู่ ในแถวบ้าน Winya เองก็เห็น นะครับไปหาเงินหาทองส่งมาให้พ่อให้แม่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน โอ้ยหลังบักใหญ่บักโตมีมีเงินทองใส่ทองหยองเต็มโตนะครับ แถวบ้าน Winya ก็มีหลายคนนะครับเนาะ ครับจั่งใดก็ ดีใจนำเขาเจ้านะลูกเต้าเขาเจ้าก็ดูมั่นขยัน นะครับเอาบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง อืม นี่ละ เอาเก็บบรรยากาศสิให้เบิ่งนะครับนะ เอาซั่นล่ะครับพี่น้อง มันสิยาวเนาะ เอาเบิ่ง อ่า ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาแล้วก็มาเบิ่งนกเบิ่งหนู สิ่งประกอบแหล่งหนึ่งนะครับ มันเป็นธรรมชาตินะผมว่าเนาะ นะครับผม นกก็มาหากิน คือเขามาหากินหน้าแล้งมันบ่มีหยังดอก ช่วงนี้มันมีน้ำลงมาหอยก็ออกกันบ่ครับเนาะ ครับ ผม Winya พาเที่ยวก็บ่มีหยังหลายอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนะ ครับผม นะครับพี่น้องก็เป็นชีวิตของเกษตรกรนะครับเราต้องเฮ็ดในหน้าที่นะครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นพาเฮ็ด ผมเชื่อได้เลยคนอีสานบ้านเฮานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ็ดนา เอาคันนั้นบ่มีอาจสิบางคนอาจสิบ่มีหลายอาจสิมีจักสองไร่สามไร่ก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ นะครับ ผมเชื่อได้เลยนะครับ แต่ว่านาภาคอีสานนี่สิบ่คือทางภาคกลางนะครับนะนาทางภาคกลางนี่เพิ่นเป็นนาผืนเดียวกันบักยาวเลย บิ้งนะครับทางภาคกลางเขาจะเรียกว่าบิ้ง บิ้งหนึ่งนามีกี่ไร่ถามเนาะ มีบิ้งสองบิ้งสามบิ้ง พ่อไปเบิ่งบิ้งหนึ่งซั่นน่ะสิบไร่ยี่สิบไร่นะบิ้งหนึ่งเขาเจ้า ทางบ้านเฮามีกี่ไร่ มีนาอยู่สองสามไร่ซั่นน่ะ บ้านเฮาเอิ้นเอิ้นไร่นาไร่นานะครับนะ ครับผม สิล่ะครับอ่ะครับผมเว้ากันฟังครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอืมพูดนะเอาบรรยากาศนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คิดว่ามีประโยชน์ได้ความรู้ได้เห็นธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ก็กดไลค์กดแชร์กันมี เอฟ ซี ใหม่เข้ามากดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆอาจสิมีสาระแหน่บ่สาระแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ